Material แค่นี้ทำไมมันถึงแข็งแกร่งแกะลำบากจนเป็นที่เลื่องลือ จุดกำเนิดความเหนียวนี้ครับมาจากชาวพื้นเมืองในทวีปอเมริกา คิดค้นวิธีการนำยางจากธรรมชาติมารัดสิ่งของต่างๆ โดยวิธีที่เขาใช้ผลิตยางครับจะใช้น้ำยางจากต้นยางพาราผสมกับน้ำจากต้น Morning Glory หรือผักบุ้งฝรั่งเพื่อทำให้ยางนั้นเนี่ยแข็งตัวก็เอามาทำเป็นรองเท้าและเครื่องประดับจนกระทั่งนักสำรวจและนักเคมีในฝั่งยุโรปเดินทางเข้ามาศึกษาและนำกลับไปพัฒนาต่ออย่างเช่น น้ำยางก่อนที่มันจะแข็ง มันมีความเหนียวหนึบสามารถยึดติดสิ่งของได้ หรือเอายางที่แข็งตัวแล้วมาถูทำความสะอาดรอยดินสอ และตั้งชื่อมันว่านักรบหรือ Rubber นี่เองแหละครับ จนเมื่อปี 1845 อุตสาหกรรมผลิตยางก็เริ่มปังขึ้นครับ มีการจดสิทธิบัตรอุตสาหกรรมผลิตยางวง โดยชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าสตีเฟนเพอร์รี่ที่พัฒนาวิธีการผลิตยางด้วยเทคนิค vulcanize หรือการทำให้ยางเนี่ยทำปฏิกิริยากับกำมะถันในอุณหภูมิที่สูง จนทำให้เกิดยางที่มีความยืดหยุ่นสูง ทนความร้อนได้ กลายเป็น material ระดับ God ที่ล็อกถุงแกงไทยได้ดีกว่าตู้เซฟของธนาคารโลกซะอีก